Red Dead Redemption เล่นไปพากย์ไปแปลไปโดยลุงพี แกอย่ามาร้องไห้ไปหน่อยเลย ฉันอยากจะอ้วก แกบอกฉันว่าแกจะซื่อสัตย์แต่ลับหลังนี่อีกอย่างหนึ่ง ฉันตายแกถึงดีใจใช่ไหมฮะไอ้เจ้าบ้าวินเซนต์ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เลยครับท่านเก่งทุกอย่างเลยครับคนของผมกำลังทำงานทั้งวันทั้งคืนเพื่อท่านเลยนะครับเพื่อฉันอย่างนั้นเหรอใครจะไปเชื่อแกกันแกพูดไปอย่างนั้นแหละเฮ้ย ไรบ้านี่ใครกัน นั่นคือคนที่ช่วยเราจัดการคนของเรเยส คนที่ผมเล่าให้ฟังไงครับ คนที่ผมเล่าให้ฟัง เขาเป็นมิตรต่อเม็กซิโก สวัสดีครับ สวัสดีเจ้ากันแกคือนักล่าค่าหัวสินะ แล้วล่าได้บ้างหรือยัง ยังเลยครับ แสดงว่าแกมาล่าฉันละสิฮะ คนประเทศแกสร้างเรื่องไว้เยอะใช่เล่น จะว่าของผมอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเหรอถ้างั้นฉันน่าจะจับแกมัดไว้กับม้าแล้วลากไปทั่วเมืองแล้วให้หมากัดขย้ำแกต่อดู ก็ขำไร จากนั้นแกจะพูดว่ายังไง ผมก็จะพูดเหมือนเดิมครับ ผมมานี่เพื่อที่จะลงโทษคน ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้น ถ้าจะให้ฟังคุณ บทเรื่องการเมืองผมขอผ่านดีกว่า ฉันว่าไม่ต้องละพวกนั้นไม่ของแกแล้ว จากนี้ไปฉันหวังว่าแกจะหาสาวเด็ดๆดีกว่านางนั่นที่แกพามาหาฉันเมื่อคืนนี้ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย ผมขอเข้าประเด็นเลยแล้วกัน คุณรู้จักกับคนที่ผมกำลังตามหาอยู่ไหม ไอเอสเควลล่ามันอยู่ที่นี่ พ่อมันขี้เมา และเป็นคนงานในพื้นที่ที่ลุงของฉันปลูกเอาไว้ คนแบบนี้มันถูกกับเรเยสอยู่แล้ว คนของฉันทำงานอยู่ที่นี่มาหลายร้อยปี เรานำความเจริญมาให้ แต่เจ้าพวกบ้านนี่ พวกลิงกังพวกนี้มันดูถูกเรา เราอุตส่าห์สั่งสอนพวกมัน แต่มันกลับเนรคุณ ฉันจึงต่อกลับไปเพื่อให้มันรู้ซะบ้างว่าที่ฉันทำไปเพราะช่วยพวกมัน พอฉันมองไปยังใบหน้ามัน ก็รู้เลยว่ามันฆ่าฉันแน่เมื่อมีโอกาส มันเห็นฉันเป็นเผด็จการ ก็ปล่อยไป ทุกๆอย่างต้องมีกฎ งั้น เสียใจด้วยแล้วกันนะครับเสียใจเสียใจเรื่องอะไร นี่แหละธรรมชาติของมนุษย์ต้องสู้ห้ำหั่นกันคือเซราเซราอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แต่ฉันรู้อย่างหนึ่งนะคุณมาสตัน อำนาจ เมื่อเรามีอำนาจเราต้องใช้มันจะใช้มันยังไงก็อีกเรื่อง ไม่เถียงเลยครับ ไม่ก็แกน่าจะช่วยฉันได้ ในระหว่างที่ฉันช่วยแกตามหาคนพวกนั้นหลังจากที่เจอคนที่ผมต้องการก่อนจากนั้นผมค่อยช่วยคุณเท่าที่ช่วยได้ แกไม่ได้อยู่ในจุดที่ต่อรองกับฉันได้นะแล้วทีนี้ฟังนะ มันมีพวกกลุ่มไอ้พวกโง่ มันสู้กันอยู่ที่เตโซโรอาซูล และแกก็ต้องไปเป็นกำลังเสริมที่นั่น ไอ้เจ้าโง่ ต้องให้ฉันบอกสักกี่ครั้ง แกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยเจ้าบ้า ไปกับมันไป ไปทำงานให้เสร็จนะไปซะ ตามฉันมา เราต้องรีบหน่อยแล้วเฮ้ยสวัสดีครับผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกครั้งใน Red Dead Redemption ครับลุงพีจะเล่นไปด้วยอะไรไปด้วยพากย์ไปด้วย ต่อกันเลย เขาจะรู้ไหมว่าครั้งที่แล้วเราก็ไปยิงเขาช่วยเขา แล้วเขาสงสัยเขาจำไม่ได้ <laughs> คือครั้งที่แล้วก็ไปช่วยแล้วก็ยิงไอ้ช่วยผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ยิงนะระหว่างทางเละเป็นจุน มา ในที่สุดผมก็ได้เจอผู้นำคุณแล้ว เขามีชีวิตอยู่เพื่อยศถาบรรดาศักดิ์จริงๆ แกจะไปรู้อะไรเรื่องการเป็นผู้นำก็มีแต่อำนาจแต่ใช้ไม่เป็นไง ใครๆก็พูดได้อำนาจน่ะตราบใดที่ไม่เคยมีมัน บางทีแกอาจจะไม่มีใครที่แข็งแรงดูแลแกมาก่อนไง ฉันเห็นรูปประเทศแกแล้วในหนังสือพิมพ์น่ะเห็นแต่ผู้ชายใส่ชุดสูทหรูหราอย่างกับผู้หญิง เหมือนปกปิดอะไรไว้อย่างนั้นเลย ฟังนะ ผมไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว แต่นั่นเป็นสิ่งที่เขาทำกับคนของเขาอย่างนั้นเหรอ ผู้พันเขาเป็นคนที่คุมได้ทุกสถานการณ์ เขาทำได้เพราะเคยผ่านมาก่อน นั่นคือสิ่งที่ผู้นำควรเป็น และถ้าแกยังไม่สังเกตแล้วก็ เรายังอยู่ในสงคราม ทุกคนกดดัน กดดันเรื่องหาผู้หญิงอะนะ ความต้องการของผู้พันนั้นไม่เหมือนใคร เขาไม่ได้มีเวลาจะไปจีบใครนะ เขาทำแต่งานจนทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง มุ่งแต่จะนำชัยชนะ ให้รู้ว่าเขาฉลาดมากกว่าที่คนอื่นคิดนะ เราต้องรีบแล้ว เจ้ากัน แกคิดว่าแกขี่เป็นเหรอ ไม่เอานะมาแข่งกันหน่อย โอ้ยจะมาแข่งอะไรตอนนี้ฮะแกไม่รู้จักหรอกบนนี่แม็กฟาร์เลนน่ะสั่งสอนฉันในเรื่องของการแข่งขันแล้ว ถ้าไม่ติดว่าฉันเน่ะขึ้นเขาซะก่อนป่านนี้ ฉันชนะบอนนี่แม็กฟาร์เลนไปแล้ว แต่ครั้งนี้ฉันไม่ยอมให้แกหรอก เดซันต้า เฮ้ย ไปเว้ย ที่หนึ่งต้องเป็นของฉัน เฮ้ยเขามาเขาตามหลังเรามาอย่างโอ้ติดไอ้บ้ายิงกับอิซิเลียสว้าวโอ้ยวิญญาณยังตามมาติดภาคสองวิญญาณยังตามมาติดภาคสี่ภาคห้าติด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 อย่ามันเจ๊ อย่าเลยเว้ย เราใกล้ถึงเตโซโรอาซูลแล้ว ถ้าคนของฉันตาย พวกกบฏก็ต้องตายไปด้วย หากพวกมันยังรอด แสดงว่ามันผิดคำสั่งฉัน และพวกกบฏก็ต้องตายอยู่ดี แสดงว่าเราไม่ต้องไปจับเป็นพวกมันใช่ไหมไอ้พวกนี้มันต้องโดน แสดงให้มันเห็นว่าเราจะไม่อ่อนข้อกับพวกมันอีกต่อไป เพราะฉะนั้นเราจึงต้องทรมานพวกมัน เฮ้ย ที่นี่เคยผ่านมาแล้ว เดอะซานต้ากว่าจะมาได้เฮ้ยไอ้เจ้ากันนี่คือใคร ไม่ใช่เรื่องของแก เรามาช่วยก็พอแล้ว ฉันหวังว่าแกเก่งกว่าเด็กประถมนะเจ้ากัน ไปเถอะ ไปสนุกกัน เฮ้ยเฮ้ยเข้า เอาละ ตามที่เขาบอกว่าไอหัวหน้ากบฏเรเยส มันอยู่กับฮาเวียแล้วก็เราก็ต้องฆ่ามันไปด้วย ไม่รู้ล่ะ สวัสดี เต็มปืนกัน เฮ้ยหลบอยู่หลังนี้เมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเลยเจ็บเลย เฮ้ยเฮ้ยจ้าปังปังเรียบร้อยสัตว์วู้ฮู้ เอาละขวามือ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  โอเค Expecto Patronum เฮ้ยเจ็บไปสี่เจ็บไปสี่เจ็บไปสี่มีไหมครับ Sí amigo อยู่ไสแล้ว เฮ้ยอยู่ไสแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มีไหมอยู่อ๋อมันจะไม่ตายโอ้อยู่ในบ้าน โอ้อยู่ในบ้านทำอะไรอยู่ในบ้านวะ โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้ยฮะ อย่าบังอย่าบังอย่าบัง เฮ้ย อยากได้ตังค์1,000ไว้ อยากซื้อ auto shotgun ฮือ โอ้ย loot ก่อน loot ก่อน loot ก่อน thank you เฮ้ยทำไมเจ้านี่ขาขาดอ๋อขาไม่ได้ขาดขามันในนี้ เฮ้อ เฮ้อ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  reloading เอานี้ก็ได้ว่าวินเชสเตอร์ช่วยพ่อด้วยลูก เออเอ้ยเอ้ยโอเค เออโอเคโอเค หักขวาก่อนเข้าขวาก็ได้วะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็สวัสดีครับสวัสดีครับเรียบร้อย จอร์เดซันต้าก่อนไปช่วยเขา ขอรุดก่อน แกไม่รู้หรอก ไอ้พวกนี้บางคนเนี่ยมันพกตังมาเป็น100 200แกไม่มีทางรู้ได้เลย เอาละ เออ ระยะใกล้เราก็มี shotgun ของเราอยู่นี่วะ เนี่ย shotgun เนี่ย double barrel แต่มันไม่หนำใจไงเราอยากได้ ไออันราคา1,000เข้าใจเป้า ที่มีคนคอมเมนต์แนะนำมาเข้าใจเป้าเอามา ฉันได้ยินว่าผู้หญิงอยู่ในบ้านน่ะ จำไว้นะไม่มีใครได้เสียจนกว่าผู้พันจะได้ก่อน เราทำทุกอย่างเพื่อให้อารันเดได้ผู้หญิงเนี่ยนะมา ไม่นั่นแค่โบนัสหมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยพวกกบฏเนี่ยถ้าไม่แน่ใจว่าพวกมันจะไม่กลับมาอีก ตรงนั้นมีระเบิดขวดอยู่นะใช้มันเผาบ้านพวกนี้ซะแล้วทำไมคุณถึงคิดว่าผมจะทำอ่ะ แกอยากจะตามหาฮาเวเอสเคล่าไม่ใช่เหรอ ถ้าอยากก็ช่วยเม็กซิโกซะไปกันทุกคน ไปกันวู้ฮู้ แกได้ยินที่กัปตันเขาพูดแล้วนี่ฮะเจ้าเมกัน ได้ยินแล้ว ก็ไปหยิบขวดพวกนั้นมา ไอ้บ้าเขาให้เราเผา มันเอาไอ้นี่มาล่อเอาไอ้เรื่องของการตามหาฮาเวเอสเคล่ามาล่อ เอาละเราได้ Molotov มา แล้วก็ปาเผาซะโอ้ขอโทษซูมิมาเซน มันจำเป็น ไปเผา เผา โอ้ยขอโทษ ขอโทษนะ ฉันไม่ตั้งใจ โอ้ยดูโหดร้ายเลยเราทำให้ภารกิจกับไอ้พวกนี้ที เป็นไงสวยใช่ไหมล่ะ แกนี่มันบ้าจริงๆ ใจเย็นพวก กลับไปที่หมู่บ้านแล้วไปหาผู้หญิงแหลมๆซะ พอกันที รู้สึกว่ามันจะชักมากเกินไปละ มาทำที่นี่เพื่อสนองนี้ให้กับหัวหน้า ไอ้อลอนเด เพื่อให้เขาได้ เสพสุข เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทย นั่นแหละกับผู้หญิงบ้าจริง ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมไปทำภารกิจกับลุยซ่าต่อดีกว่า เราจะได้รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง บางทีมันอาจจะมีแบบ butterfly effect เลือกทำอันนั้นแล้วไม่สามารถที่จะมาทำนี้ได้อีก เพราะเราเลือกที่จะทำอะไรอย่างนี้ไง โธ่ไปลุยซ่า ฉันขอพักไปหาเธอดีกว่านะ หวังว่าเธอจะช่วยเราจัดการ เอาละเราเริ่มจากการ locate ลุยซ่าก่อน ซึ่งลุยซ่าอยู่ไส ไประหว่างทางเราไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรบ้าง แต่ขอให้มันมีพวกสิงสาราสัตว์ เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าผมจะได้ยิงแล้วก็แร่เนื้อมัน แล้วก็เอาเนื้อมันไปขาย เพราะบางตัวนี่ราคาดีเยี่ยม ตังค์ 1,000 อยู่ใกล้แค่เอื้อม จริงๆนะ ผมว่าเราเอาเก็บตังค์ที่ผมไปซื้อตังค์กับซื้อบ้านเนี่ยมาซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ ปืนนะป่านนี้ก็ได้ปืนแล้ว เพราะว่าจริงๆอะมันก็ save ผ่านแคมป์ไฟก็ได้ไง ผมนี่เจอบ้านทีไรก็ซื้อพวกอสังหาริมทรัพย์ไง ติดใน Vice City โธ่ เฮ้ย เดี๋ยว อ้าวพีค อ้าว บ้านโดนไฟวาด เฮ้ยพีคอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น Must a savior die
คุณมาสตัน คุณมาสตัน
เกิดอะไรขึ้นลุยซ่า
ฉันไม่ได้ร้องไห้เพราะตัวเอง แต่เพราะประเทศชาติ อับราฮัมเรเยสถูกจับตัวไป
เขาน่ะเหรอ
ใช่เขากำลังมาเจอฉันที่โรกามาเดล่า จุดเด่นสุดโรแมนติกค่ำคืนนี้ แต่ถูกซุ่มโจมตีโดยทหาร ฉันใจแตกสลายเลย ที่ร้องไห้เพราะเม็กซิโกนะคะ
เฮ้ย เขาถูกจับไว้ที่ไหนล่ะ
เอลปราซิดิโอ คุณรู้ไหมว่าเราแต่งงานกันแล้วนะ แบบทิพย์นะ เพราะครอบครัวเขาไม่ชอบฉัน จะชอบได้ยังไง เพราะฉันมันบ้านนอก แต่นั่นมันทำให้เขาได้เป็นตัวของเขาเอง เขาไม่สนใจแม้กระทั่งชนชั้นทรัพย์สินเงินทอง เขาชอบฉันที่เป็นฉันจริงๆ แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
ผมมั่นใจเลยล่ะ
ฉันจะไปช่วยเขา ไม่ก็ตายกันไปข้างเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าไม่เข้าท่าเลย นั่งไปกับผมจนถึงที่ที่เขาอยู่ดีกว่า จากนั้นค่อยหาทางช่วยเขากัน
คุณมาสตัน คุณเป็นมิตรกับผู้คนแห่งนี้จริงๆ
คนอื่นๆก็บอกแบบนั้นเหมือนกันแหละ ถ้าเมียผมเห็นแล้วก็ผมตายแน่ๆเลย
ก็อย่าไปบอกเมียสิ ไปกันเถอะคุณมาสตัน
อ๋อ สรุปว่าเรเยสนี่ยังไงกันแน่เนี่ยไอ้ฝั่งนั้นไอ้ผู้พันอาเลนเดก็บอกว่าเอ้ยเรเยสเป็นพวกเดียวกันกับฮาเวียมันพยายามโน้มน้าวให้เราไปฆ่ามันไง
เร็วๆ ทุกวินาทีมีค่า อับราฮัมเดี๋ยวตายเอานะ
อ้าว มีไหม อ้าวไม่ออกรถม้า ผมข้ามนะ ข้ามละ <laughs> cutscene สรุปฆ่ามา dialogue ทั้งนั้น ชัวร์ป้าบ
เราใกล้ถึงแล้ว เขายังมีชีวิตอยู่ ฉันสัมผัสได้
โอ้มีสไตล์ระยะไกล มาเลยตรงนี้เราจะเจอชิ้นส่วนซากศพพระเยซู มาเลยไปเลยใจโร โฮโฮโฮ ไหนล่ะสัมผัสได้อะ อยู่ข้างหน้านี่
เอเปรสดิโอ นี่ไง คุณต้องหาทางเข้าไปนะ
ผมจะทำสุดความสามารถ
บริเวณนั้นมีร่องกำแพงที่พังอยู่ คุณน่าจะหาทางเข้าไปได้ เร็วหน่อยก็ดีนะ แต่ระวังด้วยนะคะ พวกนั้นเฝ้าอยู่ทุกที่ ถ้ามันเห็นคุณมันจะฆ่าเขาแล้วคุณไปด้วย
ถ้าเขามีชีวิตอยู่ตามที่คุณบอกผมก็จะทำให้เขารอดตามนั้น
ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้ช่วยอับราฮัมให้ได้ ขอให้พระเจ้าอยู่ข้างคุณ
มีพระเจ้าอยู่ข้างผม พระเจ้าไม่เห็นช่วยอะไรผมเลยมีแต่ผมเท่านั้น stealth ละ เฮ้ยจ้า Get to the sniping position เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะไปครับไปครับ ไปครับไปครับไปครับ เราจะได้ sniper โอเค โอเคเอาละ sniper sniper อยู่ไหน sniper แล้วจะเล็งยังไงวะเนี่ย เล็งยังไงวะเนี่ย เอาละ เอาละ God help me God โดนไหมโดนใช่ไหมโดนแหละ โดนแหละ เอานั่ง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  ปืนนี้ละโอเค ช่วยอะไรช่วยอับราฮัมเสร็จเรียบร้อย ก็ใช้ปืนนี่แหละยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว TNT นี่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  นั้นขวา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 โอเคมีใครยิงเรา เฮ้ย สองนัดตาย เรเวอร์เหรอ รอก่อนรอก่อน รอให้ตาแดงเราหายก่อน โรคตาแดงเราเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ โอ้ยไม่คุ้มเลยว่ะ เอาไรเฟิลนี่แหละผมว่า เฮ้เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ย เรียบร้อย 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 เฮ้ยไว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 สุดยอดเลย ไหน ขวามือแล้วก็ซ้าย เรียบร้อย Wilhelm Scream Rescue Reyes ไปช่วย Reyes ครับ อ้าว Reyes ดีนะฉันไม่ได้ไปทำเดซันต้าต่อไม่งั้นมันคงบอกว่า Reyes นั้น อยู่กับไอ้พวก นั่นน่ะบิลเลียมสัน ฉันก็ว่าอยู่มันใส่ไฟพวกนี้มันใส่ไฟเชื่อไม่ได้หรอก โดดขอจับ ก่อนอื่นก่อนช่วย loot ก่อน ทุกศพมีค่า อย่าปล่อยให้หลุดมือไป เข้าใจหรือเปล่า thank you thank you ผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถข้าม loot animation ได้อย่าบังดิวะ โดยการกด สามเหลี่ยมรัวๆรอก่อนรอก่อน อะนึกว่ากดข้ามได้อุตส่าห์ดีใจ โอเคไป รอฉันก่อนนะแป๊บนึงนะเรเยส พระเจ้าในที่สุด ได้โปรดช่วยผมด้วย เฮ้ย ลุยซ่าส่งผมมาเราต้องไปเจอเธอที่แม่น้ำนะ อะไรนะลุยซ่าน่ะผู้หญิงที่คุณแต่งงานด้วยไงอ๋อใช่ใช่ใช่เธอช่างเป็นห่วงฉันจริงๆที่รักของฉัน เร็วไปหาม้าเร็วนายต้องเป็นคนขี่นะฉันอ่อนแอเกินไป ยังไงม้า ไปตามผมมาตามผมมา เอาม้าตัวไหนดี เอาตัวนี้แล้วกันมันยิ้มให้ผม pick up เรเยส ไปรับเรเยสก่อน มาเฮ้ยเดี๋ยวชนทีระเบิด ขึ้นมาพ่อหนุ่ม ขึ้นมา เอาเฮ้ย เร็วๆเราต้องรีบไปหาลุยซ่า ไปครับออกไปจากที่นี่ Let's go ไปทางไหน ระหว่างทาง ตามเร็วตามผมมาผมจะพาคุณไปหาลุยซ่า ผมมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วสายมือสายมือ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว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  ขับโอ้มันยิงไปแล้วมันยิงไปแล้ว โอ้ย ไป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  ยิงหน่อยแล้วกันยิงไหมยิงไหม เอ้ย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 โอเคไป thank you <laughs> ไม่อยากให้มีใครมาขัดขวางระหว่างที่เรากำลังเดินทาง โอ้โหข้างหน้านี้ thank you ขวามือก็มี Come on ไม่สนไม่สนขี้เกียจหักขวา ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเรเยสโดนยิงอุ้ย กรากเลย yeah ว่าแต่นายชื่ออะไร จอห์นมาสตัน ไม่จริงนะเจ้าเมกันที่ทำงานให้อารันเดย์งั้นเหรอ ผมไม่ได้ทำงานให้ใครผมแค่มาตามที่ลุยซ่าขอให้ช่วยคุณก็เท่านั้น ฉันก็นึกว่านายเป็นเพื่อนกับเจ้าอารันเดย์เกือบลั่นไกปืนใส่หลังนายแล้วไม่เลอ ถ้างั้นใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งลั่นแล้วกัน ถ้าลั่นนี่รู้เรื่อง นายรู้จักสุดที่รักรอร่าของฉันได้ยังไง ลุยซ่านะ ผมเพิ่งช่วยชีวิตเธอไว้ได้นะ ถ้างั้นฉันจะไม่ลืมบุญคุณนายเลยเพื่อน ฉันจะให้รางวัลทั้งเงินและลุยซ่า ถ้านายต้องการนะ ผมสนแค่ผู้ชายสองคนเท่านั้น ฉันคิดว่านายอยู่กับเจ้ากัปตันเดซันต้าเยอะแล้วล่ะ <laughs> ตลกตายแหละ ไม่ใช่แบบนั้นไว้อธิบายทีหลังแล้วกัน <laughs> ฉันเป็นอิสระอีกครั้ง ฉันจะเขียนบทกวีสำหรับวันนี้โดยเฉพาะเลย นี่แล้วชายที่ฉันเพิ่งช่วยเมื่อกี้นี้ที่ตัวเองโดนปืนจ่ออยู่หยกๆแล้วเนี่ย ฉันอยากจะเห็นหน้าเจ้าอารันเดจริงๆ เมื่อมันพบว่าคนของมันตายเกลื่อนกลาดเลย ไปลุยซ่าอยู่ขวามือ นั่นไงเธออยู่นั่น ฉันจำเธอได้แล้ว คิดถึงเธอจังเลย คิดถึงจริงเพราะว่ายังจำชื่อเธอไม่ได้เลยบ้าเอ้ย
อับราฮัม คุณมาสตัน
โอ้ย
ปฏิวัติยังคงอยู่ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่จอนายเปรียบเสมือนพี่ของฉัน และคนของฉันต้องการให้นายช่วยด้วยนะสิ บ้านของฉันอยู่แถวอัฟแกวิโจ บอกเลยว่าเราพร้อมต้อนรับนาย งั้นขอให้ทั้งสองโชคดีครับ ก่อนอื่นผมต้องตามหาชายสองคนก่อนที่จะกลับไปอเมริกาน่ะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะช่วยนายตามหาคนพวกนั้นในทางกลับกัน ฉันอยากให้นายช่วยคนของฉันด้วยเช่นกัน
เม็กซิโกจงเจริญ
เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย โชคดีนะจอน มา รักแท้รักจริงอะไร ตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่ง ก็คือสวยดี รักที่ยี่ห้อรถยนต์ร้องผิด รักเธอคนนี้24 ชั่วโมง รู้เรื่อง เรียบร้อย ช่วยเสร็จปุ๊บ ร้องเพลง เฮ้ย เหลือเดซันต้าเดซันเต้อันเดียวแล้ว ผมได้ยินเสียงปืนแถวนี้ว่ะ โอเคครับ ไหนดูซิระหว่างทางใครยิงอะไรกัน ยิงอะไรเนี่ย คุณยิงอะไรครับ อ๋อล่าหมาแล้วครับเดี๋ยวผมยิงให้ครับไม่เดี๋ยวคุณผมยิงให้ผมยิงให้ ผมยิงให้ผมยิงให้โอเคผมยิงให้ผมยิงให้โอเค คนที่ยิงตายก็เป็นของผมใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ ไอ้เขาเป็นของผมดิขอบคุณครับ <laughs> โอเคครับเอาเป็นว่าวันนี้ <laughs> บอกลุงพีกับ Red Dead Redemption ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าภาพผิดแปลผิดยังต้องขออภัยนะเหมือนเล่นสมัยก่อนเลยนะครับเหมือน <laughs> เล่นเหมือนสมัยก่อนโอเค โอเคครับอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์ไปจากเกมนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปกับ Red Dead Redemption
Golden trinkets, mobile phone, expensive shoes, you can get your own. She's gonna love you. Yeah, I'm gonna love you.